สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะ มาพาน้องหมาไปเล่นสเก็ตนั่นเองนะคะ และน้องก็
เดินไหมคะปังปังอ่ะปังปังนั่งลง โอ้ยเก่งมากอ่ะปังปังลุกขึ้น
สเก็ตหนูนะ
อ่ะพี่มิลินพาน้องปังปังขึ้นสเก็ตหน่อย
อ้า
เดี๋ยวปังปังนั่งบนสเก็ตเหรอ อ่ะมิลินไม่ไม่มิลินก็ยืนสิยืนให้ปังปัง
ให้เข็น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 ก่อนไม่ต้องเยอะหรอกเข็นเข็น
ว่า น้องจะกินอยู่
อ่ะไม่ได้เข็นเข็นเบาๆไป ถือสายถือสายไว้ถือสาย
อ่ะ
อ่ะเข็นเข็น
ปังปังนั่งสเก็ตของพี่มิลิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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  อ่ะไป
พ่อถ่ายใกล้ไหมอ่ะ ไปเลยปังปัง โอ้ยวีชอบนั้นเนี่ยชอบหรือเปล่าไปโรงแรมเลย
โอ้ยทำไมต้องให้หนูทำก็ต้อง
อ่ะมิลินทำท่าสวยๆมิลินทำท่าสวยๆมิลินกางแขนหนักทำท่าสวยๆโอ้ปังปังครับปังปังครับ บื้ยปังปังชอบสเก็ตบอร์ดเหรอพี่มิลิน ว้าปังปังครับมิลินก็หมุนสิลูก มันไม่เป็นไรหรอก
อยู่แล้วเอามาไป
ปังปังครับมองแม่หน่อยครับปังปัง
ไปถ่ายฝั่งนู้น เนี่ยยังไม่ไม่ให้มันย้อนแสงก็ไปถ่ายฝั่งนู้น เจ้าพ่อเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราสตาร์ทตรงนี้ดีกว่า อ่ะลง
ปังปังเก่งมาก
อ่ะให้เม็ดให้เม็ดนึงให้เม็ดนึง
ปังปังเก่งมากมากินขนมกับแม่มา
ให้รางวัลเม็ดนึงให้รางวัลเม็ดนึง
ปังปังมากินขนมมา มามากินขนมเร็ว
นี่มา
มาเลยเก่งมากครับ
มามามา มาดิ
อะไรอันนี้ปังปังมากินขนมครับ มากินขนมครับ ปังปังเก่งมากครับเออเก่งมากครับผม หันหน้ามา เก่งมากครับ เอ้ย โอ้ย ไปเลย ไปเลย ว้าว โอ้ บืน ปังปังชอบเหรอ บืน บืนบืนบื
เดี๋ยวสิ
น ไม่ยอมลงเลยอ้าว
โอ้ยติดล้อ
บืน มาแล้วครับมาแล้วครับ ปังปัง วันนี้มาเล่นสเก็ตบอร์ดสนุกไหมครับปังปัง ปังปังสนุกไหมครับ ปังปังบ๊ายบายหน่อย ปังปังบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอกาสหน้ามาใหม่นะครับ
บ๊ายบายครับ มันหายสั่นแล้วนี่
โอกาสหน้ามาใหม่นะครับ